أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم <clears throat> الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาปราณีจากเอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโปรดประสบแด่ ท่านพี่น้องผู้รับชมรับฟังรายการทุกท่านครับ สืบเนื่องจากตอนที่ผ่านมาเราได้วิเคราะห์นะครับได้เน้นย้ำ ถึงแนวทางสลัฟการทำงานศาสนาโดยต้องยึดมั่นในแนวทางสลัฟ และผมก็ได้พูดอยู่เสมอว่า เราต้องแยกสามอย่าง ข้อที่หนึ่ง อะกีดะห์สำคัญสุดอะกีดะห์หลักความเชื่อสำคัญสุด สองแนวทาง
อืม
อะกีดะห์ต้องตามสลัฟสองแนวทางหรือภาษาอาหรับเรียกว่ามันฮัจญ์ ก็ต้องตามสลัฟจะคิดมันฮัจญ์จะคิดแนวทางในการสอนศาสนาเองไม่ได้ นะครับเราต้องตามสลัฟทางอะกีดะห์ต้องตามสลัฟทั้งแนวทางในการสอนศาสนาซึ่งข้อที่สองเนี่ย ซึ่งข้อที่สองเนี่ย จะผูกพันกับบรรดานักทำงานศาสนาโดยตรง
อืม
จะผูกพันจะเกี่ยวข้อง กับบรรดาผู้ที่ทำงานศาสนาโดยตรงคือแนวทาง คิดสูตรเองไม่ได้ปรุงสูตรทำงานศาสนาเองไม่ได้ต้อง เป็นสูตรของซะลัฟอะกีดะห์ ทั้งคนทำงานศาสนาและประชาชนที่เป็นมุสลิมต้องตามอะกีดะห์ของชาวสลัฟหลักความเชื่อต้องตรงกับชาวสลัฟสอง แนวทางหรือมันฮัจญ์ในการทำงานศาสนามุ่งเกี่ยวข้องโดยตรงกับบรรดาผู้ทำงานศาสนา สามหลักปฏิบัติการละหมาดการถือศีลอดการจ่ายซะกาตเขาเรียกหลักฟิกหลักการปฏิบัติภาคปฏิบัติเกี่ยวข้องกับประชาชนทั่วไปและเกี่ยวข้องกับผู้ทำงานศาสนาด้วยเพราะฉะนั้นบุคคลที่ทำงานศาสนาเนี่ยนะ ข้อที่สองจะเกี่ยวข้องกับท่านโดยตรงเลย แต่ในขณะเดียวกันสามข้อเนี่ยท่านท่านรับหมด ทั้งข้อสองทั้งข้อหนึ่งและข้อสามแต่ข้อสองนี่หนักตรงเป๊ะๆตรงประเด็นเกี่ยวกับบรรดาผู้ที่ทำงานศาสนาโดยตรงว่าจะต้องยึดมันฮัจญ์แนวทางการทำงานศาสนานี่ของสลัฟไม่ใช่อะกีดะห์สูตรนบีสูตรสลัฟหลักการปฏิบัติสูตรนบีสูตรสลัฟแต่มันฮัจญ์แนวทางทำงานศาสนานี่สูตรตัวเองไม่ได้ นะครับ
อืม
สามอย่างต้องสูตรสลัฟทั้งหมดแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดขอย้ำว่าสำคัญที่สุดที่สลัฟเน้นให้เรามุสลิมต้องเรียนก่อนคืออะกีดะห์
อืม
เรียนให้รู้ และก็เรียนเพื่อปกป้องตัวเองจากอะกีดะห์ที่ผิดเพี้ยน และโดยเฉพาะผู้ที่รู้ ศาสนาเป็นอาจารย์ทั้งหลายถ้าจะปกป้องอิสลามจะต้องปกป้องอะกีดะห์ก่อนอันดับแรกสำคัญที่สุดนี้สลัฟเน้นเลย
อืม
เน้นเลย ผมขอพูดอีกครั้งนะบรรดาชาวสลัฟได้กล่าวว่า คนที่เลว คนที่อยู่ในอะลิสซุนนะห์อยู่อยู่ในอะกีดะห์ของซุนนีหรืออะลิสซุนนะห์เนี่ยอยู่ในอะกีดะห์ของอะลิสซุนนะห์เนี่ยแต่ทำชั่วทำบาปทุกชนิด แต่ไม่ตั้งภาคีและก็ยังอยู่ในอะลิสซุนนะห์ และตายกลับไปหาอัลลอฮ์เนี่ยยังมีสภาพที่ดี กว่าบุคคลที่ออกจากแนวทางอะลิสซุนนะห์ไปแล้วเพราะอะกีดะห์เพี้ยน
อืม อืม
แต่เป็นนักทำอิบาดัตตัวยง
อืม
คนแรกดีกว่าคนที่ทำบาปใหญ่สารพัดชนิด แต่ไม่ทำชิริกนะ
อืม
และยังอยู่ในแนวทางอะกีดะห์ของอะลิสซุนนะห์ ยังดีกว่าบุคคลที่เป็นนักปฏิบัติอิบาดัตมาราธอนถือศีลอดมาราธอนอ่านกุรอานเป็นนักปฏิบัติอิบาดัตตัวยงแต่อะกีดะห์ออกจากอะลิสซุนนะห์ไปแล้ว นี่คือสิ่งที่สลัฟได้บอกเอาไว้ท่านพี่น้องคิดดู ตรงนี้บ่งบอกว่าสลัฟเนี่ยไม่ให้เรามองภาพลักษณ์ภายนอก ใครก็แล้วแต่เรามาแข็งถือศีลอดแข็งอ่านกุรอานซิกเกตจ่ายซะกาตทำความดีภายนอกที่เราเห็นเนี่ยโอ้โหวาระเคร่งครัดเงียบขรึม
อืม
บรรดาชาวสลัฟสอนให้เราไปถามอะกีดะห์เขาก่อน
อืม
อย่าหลงกับภาพลักษณ์ภายนอกอย่าหลงกับหมวกอย่าหลงกับสูทนี่ที่ผมใส่อยู่นี่อย่าหลงกับโต๊ะที่อาจารย์อามีนใส่อย่าหลงกับภาพลักษณ์ดูดีภายนอกอย่าหลง
อืม
บรรดาชาวสลัฟเตือนเรา เข้าไปถามเขาก่อนว่าคุณมีอะกีดะห์อย่างไร ทีนี้ท่านพี่น้องจะถามได้ไงท่านพี่น้องยังไม่รู้เลยอะกีดะห์มันต้องเป็นอย่างแบบไหนใช่ไหมอาจารย์อามีน
พี่น้องจะถูกถามเอง
อ้าวอาจารย์อามีนเชิญทักทายพี่น้องก่อน
ครับ ครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีนลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีมวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบียินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะมันตะบิอะฮุมบิอิห์ซานินอิลายอมิดดีนอัมมาบะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อาจารย์อามีนบอกพี่น้องจะถูกถามเองยังไง
อืม กับอาจารย์ชะรีฟบอกว่าพี่น้องไม่รู้อะกีดะห์จะไปถามเขายังไงเขาจะถามพี่น้องกลับแล้วคุณคุณอะกีดะห์อะไร
อ่า อ่าเดี๋ยวเขาถามเรากลับยุ่งเลยใช่ไหม
ใช่ คือ เนี่ยอาจารย์ชะรีฟนิดนึงนะ มีการวิจารณ์ว่าเวลาเราพูดเนี่ยเรามีการใช้คำพูดรุนแรงดุดันจนบางครั้งบางครั้งเนี่ยถึงขั้นหยาบ
อืม
ถึงขั้นหยาบไม่ใช่ซุนนะห์นบีเพราะว่าอาทิตย์ก่อนๆมีการวิจารณ์ผม ว่าผมพาดพิงถึงชีอะห์คนหนึ่งโดยการออกชื่อ
อ๋อ อาจารย์ใช้คำว่าเสือก
บอก ไม่มีมารยาทอย่างนั้นอย่างเงี้ย
อืม
อาจารย์ชะรีฟ อิสลามเนี่ยมันมีมารยาทในจุดที่ควรจะมีและมันมีความดุดันในจุดที่ควรจะมี
ไอ้จุดที่ดุดันน่ะเขาไม่เรียกว่าเสียมารยาท
เขาไม่เรียกนะ
เขาเรียกซุนนะห์นบีแบบดุดัน
คือจริงๆคนที่วิจารณ์ผมว่าเป็นผู้รู้
อ่า
ไปเปิดกุรอานดูอัลลอฮ์เรียกกาเฟรที่ดื้อดึงกับสัจธรรมโดยการเปรียบเปรยเหมือนกับปศุสัตว์
ว่า สัตว์สัตว์ว่าง่ายๆอืมสัตว์
อืม
ปศุสัตว์
ปศุสัตว์
อืม
ถ้าภาษาไทยเขาเรียกสีซอให้ควายฟัง
อืม
ใช่ไหม
ครับ
และสลัฟก็มีจุดยืนดุดันกับบรรดาผู้ที่บิดเบือน วันนี้เนี่ย นักปราชญ์คนหนึ่ง คือผู้รู้คนหนึ่งนะโทรมาหาผม
วันนี้นะ
วันนี้ อยู่เชียงใหม่ใช่ไหมโทรมาหาผมบอกผมว่าได้ไปอ่านหนังสือที่ซะลัฟท่านหนึ่งเขียน
อ่าอ่า
คืออิหม่ามอัดดาริมี
อืม อิหม่ามดาริมีเป็นซะลัฟ
เป็นซะลัฟ
อืม
แกเขียนหนังสืออะไรรัดดูอัลอัลมาริซีอะไรสักอย่างนะ
อิหม่ามดาริมีนี่มีบทบาทในการต่อต้าน
ตอบโต้ พวกบิดอะห์กลุ่มหนึ่งเป็นบิดอะห์ที่ไปเอาปรัชญากรีกมาที่เราพูดครั้งก่อน
โอ้ในยุคซะลัฟ
ในยุคซะลัฟ
อืม
อิหม่ามคือเขาเรียกบิดอะห์กลุ่มนี้ในสมัยนี้เขาเรียกญะฮ์มียะห์
ญะฮ์มียะห์อ่า
เอาเป็นว่าง่ายๆคือพวกนี้เนี่ยบิดเบือนพระนามและคุณลักษณะของอัลลอฮ์ คือท่านท่านแก
อ้าวอาจารย์จะสื่ออะไรจ๊ะ
แกก็บอกว่าอิหม่ามดาริมีเนี่ยเท่าที่แกอ่านนะอิหม่ามดาริมีเนี่ยโจมตีพวกนี้ภาษาที่ดุเดือดเลือดพล่านมากอาจารย์ชริฟ
นี่ซะลัฟนั่นนะ
คืออิหม่ามดาริคืออาจารย์ชริฟคนพวกนี้เนี่ย ยะฮ์มียะห์นะผมผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพ
คนพวกนี้คือใคร ใครคนพวกนี้คือใคร
ยะฮ์มียะห์เนี่ยที่อิหม่ามดาริมีโต้เนี่ยเขาไม่เชื่อในคุณลักษณะของอัลลอฮ์
กลุ่มญะฮ์มียะห์
อัลลอฮ์บอกว่ามามานะอากาอันตัสญูดาลิมาคอลักตุบิยาดัย
อืม
โอ้อิบลิสอัลลอฮ์ถามอิบลิสทำไมเจ้าไม่สุญูดต่ออาดัมซึ่งเป็นสิ่งที่เราสร้างมาด้วยพระหัตถ์ทั้งสอง
พระหัตถ์ทั้งสอง
วันนี้มันไม่ได้ปรัชญากรีกบอกว่าถ้ามีพระหัตถ์ทั้งสองเดี๋ยวต้องมีร่างกายเดี๋ยวต้องอย่างนั้นเดี๋ยวต้องอย่างนี้
เดี๋ยวต้องเป็นอวัยวะ
ใช่เดี๋ยวต้องเป็นอวัยวะ
เพราะฉะนั้นอัลลอฮ์มีมือไม่ได้
อัลลอฮ์มีมืออิหม่ามดาริมีเนี่ยถามพวกนี้กลับอาจารย์ชริฟถามแบบดุ
อิหม่ามอิหม่ามดาริมีซะลัฟเนี่ย
อิหม่ามดาริมีสลัฟ อิหม่ามดาริมีคือคือนิดหนึ่งยะฮ์มียะห์บอกว่าไอ้คำว่ามือในโองการนี้แปลว่าอำนาจ
อ๋อที่อัลลอฮ์ถามอิบลิส
ใช่ใช่ถามอิบลิส
ว่าทำไมเจ้าไม่สุญูดต่ออาดัมที่เราได้สร้างมาสอง
ใช่ พวกนี้ตีความแปลว่าอำนาจพระหัตถ์ทั้งสองแปลว่าอำนาจ
แต่เราแปลว่าสองมือ
ใช่สองมือและพวกยะฮ์มียะห์เนี่ยด่าสลัฟว่าเป็นพวกมุญัสซิมะห์ พวกให้อัลลอฮ์มีร่างกายพวกดูถูกอัลลอฮ์นั่นมันกล้าด่าสลัฟนะ
อิหม่ามดาริมีตอบกลับ
อิหม่ามดาริมีถามกลับแบบแรงๆเลยนะ อิหม่ามดาริมีถามว่าถามอัลมาริซีเนี่ยอัลมาริซีเป็นแกนนำยะฮ์มียะห์สมัยแกเพราะแกเขียนหนังสือนี่โต้มาริซีโดยตรง
ถามใคร อ๋อสมัยไง อ๋อ
ถามมาริซีว่า อัลลอฮ์สร้างหมูสร้างหมาไหมถามเงี้ย
สร้างหมูสร้างหมาสร้างสิอัลลอฮ์สร้างสิ
เนี่ย มันก็ถามแรงนะ
หมูหมาสร้าง
อัลลอฮ์สร้างหมูสร้างหมาไหมถามถามยะฮ์มียะห์หน่อย
สร้าง อ่าสร้าง
อัลลอฮ์สร้างหมูสร้างหมาไหม
สร้าง
แล้วอัลลอฮ์สร้างหมูสร้างหมาจากอะไร
ก็อัลลอฮ์มีอำนาจพระองค์สร้าง
สร้างมาจากอำนาจนะ
อัลลอฮ์สร้างมีอำนาจ
จะจะชริฟฟังให้ดีนะฟังให้ดีจำที่ว่าอัลลอฮ์สร้างหมูสร้างหมาด้วยอำนาจของพระองค์เช่น
อ่าใช่
อัลลอฮ์เนี่ย ที่เรารู้กันอัลลอฮ์ได้สั่งให้อิบลิสสุญูดแก่อาดัม
อิบลิสไม่สุญูด
และใช้ตรรกะโง่ๆกับอัลลอฮ์นะ
ฉันฉันถูกสร้างมาจากจากไฟ
ใช้ตรรกะโง่ๆนะกับอัลลอฮ์ อัลลอฮ์จะให้ฉันสุญูดอาดัมได้ยังไงอาดัมถูกสร้างมาจากดินฉันนี่สร้างจากไฟฉันเหนือกว่า
อ่า
อิบลิสชาตินิยม
ชาตินิยมชาตินิยม
ชาตินิยมชาตินิยมก็ได้อ่าอิบลิสชาตินิยมอัลลอฮ์จึงถามอิบลิสกลับมามานะอากาอันตัสญูดาลิมาคอลักตุบิยาดัยยะ
<laughs> อ่าแล้วกัน อ่า
ทำไมเจ้าอัลลอฮ์จะโต้กลับ ว่าทำไมเจ้าไม่สุญูดต่ออาดัมเนี่ยที่เราสร้างมาซึ่งเป็นสิ่งที่พิเศษเราสร้างมาด้วยพระหัตถ์ทั้งสอง
อืม
คืออัลลอฮ์กำลังจะโต้อิบลิสว่าเจ้าเนี่ยถูกสร้างมาจากไฟเนี่ยมันไม่ใช่เงื่อนไขว่าจะเหนือกว่าอาดัม
อืม
เพราะอาดัมเป็นสิ่งถูกสร้างพิเศษที่เราได้ให้เกียรติ
โดยการ
สร้างจากพระหัตถ์ทั้งสอง
พระหัตถ์ทั้งสอง
แต่สิ่งอื่นนั้นกุนฟายากูลอัลลอฮ์แค่ตรัสก็เป็นไปแล้วก็เป็นไปตามนั้นอัลลอฮ์อัลลอฮ์ไม่ไม่ไม่บอกว่าอัลลอฮ์จะไม่สร้างแบบสร้างสิ่งอื่นที่อัลลอฮ์แค่ตรัสก็เป็นอัลลอฮ์ให้เกียรติด้วยการสร้างด้วยมือส่วนแบบไหนอย่างไรเราไม่ถามเราไม่รู้
แต่อาดัมพิเศษ
ไม่เหมือนมัคลุกไม่เหมือนสิ่งถูกสร้างแน่นอน
แต่ประเด็นคืออัลลอฮ์สร้างด้วยมือของพระองค์ทั้งสอง
แส แสดงว่าอัลลอฮ์ให้เกียรติอาดัม
ใช่
การที่อิหม่ามดาริมีถามว่าญะฮ์มียะห์ซึ่งปฏิเสธซิฟัตของอัลลอฮ์เนี่ย
ปฏิเสธสิฟัตมือเนี่ย
คุณลักษณะของอัลลอฮ์เนี่ยซิฟัตมือเนี่ย
อืม
ว่าอัลลอฮ์สร้างหมูสร้างหมาไหม
สร้าง
พวกญะฮ์มียะห์ตอบว่าสร้าง
อ่า
ไอ้ที่ว่าสร้างหมูสร้างหมาสร้างมาจากอะไรอะ
สร้างด้วยอำนาจของพระองค์
สร้างด้วยอำนาจและอัลลอฮ์สร้างอาดัมด้วยปราชญ์ก็แปลว่าต้องสร้างอาดัมด้วย
อำนาจ
อำนาจตามทัศนะพวกญะฮ์มียะห์
ตามเขาอ่า
ก็ถามกับแล้วตกลงอาดัมในทัศนะของพวกคุณน่ะ มันพิเศษกว่าหมูหมาตรงไหน
มันต่างกับหมูกับหมาตรงไหน
เนี่ยเนี่ยการสร้างอ่ะการสร้างเนี่ย
อิหมัม สลับถาม
แรงไหมแรงไหม
แรง
แรงไหม
ใช้ได้เลย
เนี่ยใช้ได้อ่ะอีกคนหนึ่ง
อ่า
คนนี้เป็นคนที่พี่น้องติดหนี้บุญคุณเขาทั้งหมด
ใครอ่ะ
อิหม่ามบุคอรี
อ่าบุคอรีบุคอรี
ติดหนี้บุญคุณว่าพี่น้องใช้หะดีษของท่านเป็นมุญัดดิดท่านหนึ่ง
อืม ทำไมจะเอาอะไรอิหม่ามบุคอรี
อิหม่ามบุคอรีเขียนหนังสือเล่มหนึ่งอาจารย์ชริฟคอลกูอัฟอาลุลอิบาด
อืม
โต้พวกญะฮ์มียะห์เหมือนกัน
ในสมัยท่านอืม
อิหม่ามอิหม่ามบุคอรีบอกว่าพวกญะฮ์มียะห์เนี่ยมันเลว ยิ่งกว่ายิวและคริสเตียน
โอ้โห พูดอย่างนั้นเลยนะ
พูดงั้นนะ
พวกยะฮ์มียะห์กลุ่มที่อิหม่ามดาริมีตะเกียโตอ่ะกลุ่มเดียวกัน
ผมยังไม่ผมยังไม่เคยหลุดสักคำเลยว่าชีอะห์เลวกว่ายิวนะ ผมยังไม่เคยหลุดคำนี้นะแต่อิหม่ามบุคอรีบอกว่าญะฮ์มียะห์เนี่ยเลวกว่ายิว
โอ้โห กว่าคริสอีก
ใช่
โอ้โห
คือยิวบอกว่าไงอาจารย์ชริฟยะดุลลอฮ์มักลูละ
อัลลอฮ์ อ่า
มือของอัลลอฮ์ถูกล่าม
ยังยิวมันยังยืนยันว่าอัลลอฮ์มีมือ
ใช่ใช่
แต่แต่มันเลวต้องมันเลวก็คือมันบอกอัลลอฮ์ถูกมือถูกล่าม
ถูกล่ามญะฮ์มียะห์บอกว่าอัลลอฮ์ไม่มีมือเลย
ปฏิเสธมือไปเลย
ใช่
โอ้โห
เลวกว่ายิว
อือหือ
สลับใช้คำพูดแม้กระทั่งนบีมุฮัมมัดเองก็ได้ตำหนิกลุ่มที่เป็นบิดอะห์ที่ท่านได้ทำนายว่าจะเกิดขึ้น
อืม
อัลคอวาริจูอัลคอวาริจ
คอวาริจกลุ่ม
คอวาริจ
กลุ่มที่เรียกว่าคอวาริจ
กีลาบุนนาร์นบีบอกว่าคอวาริจเป็นสุนัขของนรกเป็นสุนัขในนรก
เป็นสุนัขในนรก โอ้โห
ถ้าจะแปลแบบไทยๆคอวาริจนั่นเป็นไอ้ลูกหมาในนรก
อือหือ
ผมแปลอย่างนี้ผิดไหม
ไม่ผิดก็ก็มันตรงกับภาษาอาหรับอะ
อ่า
เป็นหมาในนรกอะ
ใครหยาบ
ก็นบีพูดนบีไม่หยาบนบีพูดอืม
ใครหยาบใครหยาบที่พูดนี่กำลังจะบอกว่าถ้าท่านเข้าใจมันฮัจเข้าใจแนวทางของสลัฟที่ปฏิบัติต่อพวกบิดอะห์เนี่ย
พวกพวกบิดากีดาเนี่ย
พวกบิดอะห์กีดะห์พวกพวกนี้มันเป็นหนอนบ่อนไส้คอยชอนชัยความเจริญของอิสลาม
อืม
ท่านจะเข้าใจว่าทำไมผมถึงทำอย่างนั้นเนี่ยเชีย
คือพวกเหล่านี้เป็นเป็นบุคคลที่ทำให้มุสลิมออกจากแนวทางอะลิสซุนนะห์แล้วไปสู่ไฟนรกอ่ะ
ใช่ เป็นบุคคลที่ทำให้บรรดาอุลามะแทนที่ว่าจะได้สอนอิสลามง่ายๆสบายๆเนี่ย
กับเป็น
ต้องมานั่งเสียเวลาโต้ไอ้พวกเนี้ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องรุนแรงให้ชัด
ต้องรุนแรงต้องรุนแรงให้ชัด
ให้ประชาชนได้ตระหนักว่ากลุ่มเหล่านี้เนี่ยมันบิดเบือนมันร้ายแรง
ใช่
ถ้าจะมานั่งสอนแล้วยิ้มยิ้มเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าใจผิด
ยิ้มยิ้ม เดี๋ยวเข้าใจผิดเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวเข้าใจผิด
ใช่เดี๋ยวจะเข้าใจผิด เพราะฉะนั้นสลัฟก็เลยมีท่าทีที่รุนแรงแข็งกร้าว
อาจารย์ชริฟซอฮาบะห์บอกว่าถ้าเจอ พวกที่ทำบิดอะห์
อืม
พวกที่เป็นบิดอะห์อย่าเดินทางถนนสายเดียวกับเขา
อย่าเดินสวน
อย่าเดินอย่าเดินสวน
อืม
ไปทางอื่น
บิดาเดินมาทางหนึ่งให้เดินไปอีกทางหนึ่งเลย
เขาเรียกว่าเดี๋ยวจะเกลือกกลัวราคีของพวกเขา
เกลือกกลั้วราคี
อืม ถ้าถ้าถ้าสำนวนไทยขึ้นบ้านเอาน้ำลดล้างไง
ล้างเลย
ใช่ไหมเนี่ยนี่คือนี่คือจุดยืนของซะลัฟ อาจารย์ชริฟเราวกกลับมาในเรื่องของการพัฒนาอิสลามเราพูดกัน
อาจารย์มันมันจะไม่ใช่ปัจจุบันนี้เขาแต่งงานแล้วก็ไปร่วมงานแต่งงานของเขาเลย
อ๋อเนี่ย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 
ใช่ไหม
เนี่ยเนี่ยจริงๆผมกะว่าจะพูดโอกาสหน้าอาจารย์ชริฟเอ่ยขึ้นมา
คือไม่
อาจารย์ชริฟ
อันนี้ผมพูดลอยๆทั่วไป
อ่ะไม่เป็นไร
คือบางทีพวกนี้เนี่ยนะ
คืออาจารย์ชริฟอาจารย์ชริฟคุยกับผมวันสองวันที่ผ่านมาอุลามะแทบจะเอกฉันท์
อืม
พวกบิดอะห์เนี่ยเรานั่งด้วยไม่ได้ คือบิดอะห์เนี่ยพี่น้องพี่น้องระวังนิดนึงนะพี่น้องที่เป็นคนใต้เนี่ย
อืม
คือบิดอะห์ที่สลัฟพูดเนี่ยมันเป็นบิดอะห์ที่สลัฟเขาต่อต้าน
บิดาอะกีดะห์โดยเฉพาะอะกีดะห์อ่า
บิดอะห์อะกีดะห์ แม้กระทั่งบิดอะห์อิบาดะห์ที่เป็นบิดอะห์ที่สลัฟเขาเอกฉันท์
อืม
แต่ถ้าเรื่องใดก็ตามที่มาเป็นเรื่องที่สลัฟขัดแย้งกันเนี่ยพี่น้องอย่าอย่าเอาบิดอะห์ไปโยนนะ
กระทบผู้หญิงเสียนะละหมาดหรือไม่อ่านบิสมิลลาห์ดังหรือเบาเนี่ยอันนี้สลัฟเขาเขาไม่ว่าอะไรกันมาก
นะ ใช่ เขาไม่ว่ากันมาก
เพราะฉะนั้นไม่ไม่ซีเรียสนะ
เพราะฉะนั้นไม่ซีเรียสไม่ใช่ว่าโอ้ยพวกบรอกูนูซุบฮี
อันนี้สลัฟก็ไม่ว่าอะไรกันมาก
ไอ้นี่สลัฟยังยังไม่ว่ากันมากเขาคุยกันในทางวิชาการว่าไอ้นี่เป็นสุนนะห์หรือเปล่า
ใช่ แต่เรื่องที่สลัฟบอกไปนั่งด้วยไม่ได้เลยคืออะกีดะห์
อากีดะห์บิดอะห์ชีริกมาว่าจะผ้าคงผ้าเขียวที่พี่น้องเห็นกันอยู่อะ
บิดา อืม
เนี่ยพวกนี้ตัวอันตรายหมดเลยนะ
อาจารย์ไม่ดิอาจารย์บางคนเนี่ยอาจารย์
ใช่ ชีอะห์นี่ก็ตัวหนึ่ง
อาจารย์อาจารย์บางคนนี่พูดตรงไปตรงมาอาจารย์ซุนนะห์บางคนเราไปขึ้นบรรยายเวทีเดียวกับชีอะห์เลย
เนี่ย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 
แล้วไปบรรยายเนี่ยไม่ไม่ได้ไปบรรยายต่อต่อสู้ปกป้องซอฮาบะห์ไปบรรยายเรื่องอื่นเลย
อืม
ซึ่งถ้าคนเนี่ยนะที่เป็นมุสลิมทั่วไปไปดูนะ
อืม
โอ้อาจารย์คนนี้ก็ยังขึ้นเวทีกับชีอะห์เขายังไม่เป็นไรเลยครับวุ่นวายแล้วมาเป็นข้ออ้าง
คือมันวุ่นวายจริงแล้วเพราะมานั่งถามผมอะ อามีเราหน้าคุณเก่งจากไหนอาจารย์พวกนี้จบต่างประเทศมันคุยเชีย
ยังขึ้นเวทีเดียวกับชีอะห์เลย
เนี่ยผมรำคาญมาก
นี่แหละท่านพี่น้องเราถึงเน้นข้อที่สองมันตรงกับผู้รู้ไง
ใช่
มันฮัจญ์แนวทางการวางตัวการทำงานศาสนาของผู้รู้เนี่ยจะต้องตามสลัฟ
มันฮัด ใช่ ใช่คือคือ
จุดยืนต้องมี
คือเขาเรียกว่าสลัฟเนี่ยนะเขาจะเป็นปฏิปักษ์ที่รุนแรงกับศัตรูอิสลามมาก
อืมครับ
เขาจะไม่สนเลยเรื่องร่วมมือพัฒนาแล้วมันมีประโยชน์ไม่มีประโยชน์
ครับ
ไม่มีประโยชน์ที่จะทำอย่างนั้นอิหม่ามอะห์มัดอิบนุฮัมบัล เกิดในยุคที่อิสลามเจริญรุ่งเรืองมาก คอลิฟะห์สมัยนั้นมุอ์ตะซิมบิลละห์
อืม
เป็นคนที่สนับสนุนวิทยาศาสตร์เป็นคนที่ สร้างความเข้มแข็งให้โลกอิสลาม ไม่มีศัตรูคนใดในสมัยนั้นที่กล้าแหย่มาชาวอาหรับ แต่อิหม่ามอะห์มัดไม่สนมันจะเจริญมันจะเข้มแข็งมันจะสู้กับอเมริกาก็เถอะ
อืม
แต่เขาบอกว่ากุรอานที่อัลลอฮฺประทานมานั้นเป็นสิ่งถูกสร้างอากีดะห์มันเน่า
อืม
อิหม่ามอะห์มัดลุกขึ้นต่อสู้
คือท่านพี่น้องอาจารย์มินยกมาในในสมัยซะลัฟอิหม่ามอะห์มัดเป็นอะห์ลิสซุนนะห์เป็นหัวหน้า
เป็นหัวหน้า
เป็นอิหม่ามแห่งอะห์ลิสซุนนะห์วัลญะมาอะห์
ใช่
คืออะกีดะห์ของซะลัฟเนี่ย
อืม
กุรอานเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ถูกสร้าง
ไม่ถูกสร้าง
ไม่ถูกสร้างนะ
อืม
สิ่งที่เราอ่านมาเนี่ยไม่ถูกสร้างนะ
อืม
อะลิฟลามีมซาลิกันอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัลเราะห์มานิรเราะฮีม
เนี่ยอัลลอฮฺประทานหมดอัลลอฮฺประทานหมด
เนี่ยสิ่งที่เราอ่านไม่ถูกสร้างนะ
ทั้งอักษรเสียง
ทั้งอักษรทั้งเสียงไม่ถูกสร้างเนี่ยอะกีดะห์
ทุกอย่าง ทุกอย่าง อืม
ของชาวสลัฟแต่ในสมัยนั้นมันมีกลุ่มเพี้ยน
ใช่พวกมุอ์ตะซิละห์เนี่ย
ที่บอกว่ากุรอานถูกสร้าง
ถูกซะ
อิหม่ามอะห์มัดไม่สนและจะจงเจริญจะไม่เจริญอะไรเนี่ย
ไม่สน ไม่ไม่สนอะไรทั้งสิ้นแล้ว
ลุกขึ้นต่อต้าน
ลุกขึ้นต่อสู้และนี่คือสิ่งที่ทำให้ท่านได้รับฉายาว่าอิมามุลอิมามุลอัลซุนนะห์
อืม
เป็นอิหม่ามของอะลิซุนนะห์ทั้งหลาย
ครับ
ถึงขนาดอาจารย์ชริฟพูดกับผมใช่ไหมผมก็รู้มา เชคอับดุลกอดิรอัจจีลานี
อ่า
เป็นนักปราชญ์ที่คนคณะเก่าส่วนใหญ่ยอมรับกัน
ซูฟีตะริกัต
เขาพูดเชคอับดุลกอดิรพูดเลยถ้าไม่ยึดอะกีดะห์อิหม่ามอะห์มัดไม่ต้องมาพูดเลยดีกว่า
ชอบ ตัวเองว่าจะเป็นวาลี
ไปไกลๆไปถ้าจะพูดกันนะ
ท่านพี่น้องคิดดูนะ
อืม
บรรดาอุลามะที่ยึดมั่นในแนวทางซะลัฟเนี่ยเขาบอกสูตรเรา
อืม อืม
สูตรสูตรสูตรซะลัฟเลยเนี่ย สูตรซะลัฟที่เข้าใจมาจากสูตรนบีอีกทีนึงนะท่านพี่น้อง
อืม
เขาบอกเลยว่าใครก็แล้วแต่ที่จะอ้างตัวว่าเป็นวลีเป็นคนรักของอัลลอฮ์แล้วทำสิ่งวิเศษได้เนี่ยเพราะอัลลอฮ์ให้อ้างว่าอัลลอฮ์ให้เนี่ยนะ ไปถามเขาเลยว่า อะกีดะห์ของคุณเนี่ยเป็นอะกีดะห์เดียวกับอิหม่ามอะห์มัดอิบนุฮัมบัลหรือเปล่าเป็นหัวหน้าอิหม่ามอะลิสุนนะห์วัลญะมาอะห์อิหม่ามอะห์มัดอยู่ในยุคสลัฟไม่ต้องสงสัยอยู่แล้ว
อืม
ไปถามคนที่อ้างตัวเองวิเศษทำสิ่งที่วิเศษได้ และอ้างว่าอัลลอฮ์ให้เป็นวะลียุลลอฮ์เป็นคนรักของอัลลอฮ์เนี่ยไปถามเขาว่าเขาอะกีดะห์เดียวกับอิหม่ามอะห์มัดอิบนุฮัมบัลหรือเปล่า
อืม
ถ้าคุณอะกีดะห์คนละอะกีดะห์คนละหลักความเชื่อกับอิหม่ามอะห์มัดคุณไม่ต้องมาอ้างว่าคุณเป็นวะลีของอัลลอฮ์คุณอ้างได้เลยคุณเป็นวะลีเป็นคนรักของชัยฏอนไอสิ่งวิเศษที่คุณทำได้นะชัยฏอนช่วยไม่ใช่อัลลอฮ์ช่วย ชัยฏอนมีอำนาจที่อัลลอฮ์ให้อำนาจมันมาทดสอบมนุษย์อีกทีนึงมาหลอกลวงมนุษย์เป็นบททดสอบเป็นข้อสอบอีกทีนึง
อาจารย์ชริฟยังไม่พอเพราะฉะนั้นเนี่ยบุคคลที่ยึดมั่นอยู่ดำรงอยู่บนแนวทางสไตล์ของอิหม่ามอะห์มัดและ
ครับ
แบบอิหม่ามอะห์มัดอิหม่ามอะห์มัดจะแตกต่างจากอิหม่ามอื่น ตรงที่อิหม่ามอะห์มัดนอกจากอะกีดะห์ของท่านจะถูกซึ่งอิหม่ามอื่นก็ถูกนั่นแหละแต่อิหม่ามอะห์มัดเป็นบุคคลที่ชัดเจนในการต่อสู้กับบิดอะห์มากที่สุด
ครับ อืม
บิดอะห์มากที่สุด
ชัดเจน
และนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมบุคคลที่ยึดมั่นอยู่ในสายทานของอิหม่ามอะห์มัดล้วนแล้วแต่มีลักษณะแบบนี้หมดเลย
แข็งกร้าวกับพวกบิดอะห์
แม้ว่า พ้นยุคสลัฟมาแล้วเนี่ยที่ยึดมั่นอยู่กับแนวทางของอิหม่ามอะห์มัดอิบนุฮัมบัลรอฮิมะฮุลลอฮ์เนี่ย
อืม
ก็จะเป็นแบบนี้หมดเลย อิบนุตัยมียะห์
อืม
อิบนุอับดุลวะฮาบ
อืม
อิบนุลกอยยิมอัซซะฮะบีเกือบทั้งหมดแม้กระทั่งอับดุลกอเดรจีลานีก็เป็นฮัมบาลี
อืม อืม อ๋อ
ก็จะเป็นอย่างนี้หมด
ครับ
บุคคลที่ยึดมั่นในอิหม่ามอะห์มัดก็จะเป็นบุคคลที่ถูกเรียกว่าเป็นผู้พิทักษ์ซุนนะห์
อ้าวทีนี้เดี๋ยวอินชาอัลลอฮ์ตอนต่อไปตอนหน้าอาจารย์อามีน
เดี๋ยวจะได้เข้าเรื่องมันฮัจสลัฟสักทีว่าเป็นยังไง
โอ้เนี่ยยังไม่ได้ลงมันฮัตสลับแนวทางสลับเลยเนี่ยเราวิเคราะห์ถ้าพี่น้องจับจับประเด็นให้ดี
อืม คือผม กำลังจะพูดไว้ว่ากลุ่มบุคคลที่ชอบ มองอิสลามว่าต้องทำงานเชิงพัฒนาเนี่ยก็จะเป็นลักษณะนี้กับชีอะห์อะไรก็ไปกันหมด
อืม อ่าได้ได้หมดเวลาแล้วอาจารย์เดี๋ยวเราไงมาต่อในการในในการวิเคราะห์ตอนต่อไปถ้าพี่น้องจับประเด็นให้ดีแล้วแล้วผมบอกเสมอถ้าพี่น้องท่านใดต้องการมีส่วนร่วมในการวิเคราะห์ นะครับจะจะติติงจะแนะนำจะเสริมจากที่เราได้วิเคราะห์แล้วบอกอาจารย์น่าจะเสริมประเด็นนี้ไปในรายการด้วยโทรมาได้เบอร์อาจารย์อามีนขึ้นอยู่ตลอดเวลาและประชาสัมพันธ์หนังสือที่ผมบอกเคยบอกไปนะว่าอาจารย์อามีนเขียนหนังสือมาเล่มหนึ่งเกี่ยวกับอิสลามชื่อหนังสืออิสลามกับระบบการตรวจสอบเรื่องเล่าในอดีตเป็นหนังสือที่จะทำให้พี่น้องแยกหลักฐานเป็นไม่ถูกใครหลอกใครเอาหนังสืออะไรมาก็จะแยกเป็นว่าหลักฐานที่อ้างในหนังสือเล่มนั้นเป็นหลักฐานที่เชื่อได้หรือเชื่อไม่ได้อาจารย์อามีนเขียนหนังสือเล่มนี้มาท่านพี่น้องติดต่อท่านอาจารย์อามีนได้ถ้าสนใจนะครับจากลาไว้เพียงแค่ไว้เพียงแค่นี้จนกว่า
อืม
จะพบกันในครั้งต่อไปวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์